สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นอ้อนะคะ
โบค่ะ
เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ของบริษัทมารวยมอเตอร์ บริษัทของเราเปิดทำการด้วยกัน 5 สาขานะคะทับค้อพิจิตรบึงนาราง พิษณุโลก และหนองบัวค่ะ
ค่ะบริษัทของเรานะคะ ควบคุมถึง 3 จังหวัดนะคะ พิจิตร พิษณุโลก และนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถยนต์มือสองนะคะ อย่าลืมมองหามารวยมอเตอร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เช่นเคยค่ะ เราสองคนนะคะนำรถสวยคุณภาพดีนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รอช้าค่ะ ขออนุญาตพาไปคันนี้กันเลย
ค่ะ ไปคันนี้กันเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็น TOYOTA VIGO Champ นะคะ
จ้ะ
ปี 2012 นะคะ ตัวนี้มาในโฉมยกสูงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าหรือ Prerunner นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ชุดแม็กล้อเดิมของคู่ตัวรถนะคะ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าลักษณะเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้มาในโทนสีบรอนเงินนะคะ คุณลูกค้าจ๋าพร้อมกับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ คุณลูกค้า
ตัวนี้เป็นเครื่อง VN Turbo นะคะ 2005 VN Turbo นะคะ
ใช่ค่ะ 2005
ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะน้องบอกเลยว่าน้องสวยมากนะคะ
ค่ะ
ย้ำกันก่อนเลยว่าความสวยเนี่ยต้องยกให้น้องเลยค่ะ นี่เลยเป็น Smart Cab นะคะ เผื่อใครที่กำลังมองหารถ
ค่ะ
Smart Cab นะคะ ก็ขับเหมือน 4 ประตูย่อมๆนะคะ สามารถเปิด cab แล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
กว้างมากนะคะภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ
ค่ะ
สีครีมแบบนี้นะคะ เราดูแลทำความสะอาดซักเบาะซักพรมซักดูแลทำความสะอาดกลิ่นเก่าออกให้คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
คนใหม่เจ้าของใหม่ได้รับสิ่งใหม่ๆเนาะต้องบอกอย่างนี้เลยว่ากลิ่นใหม่นี่คือบรึมแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ คุณลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วตัวนี้
นี่เลยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาในลักษณะเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
เป็นตัวยกสูงนะคะ หรือ Prerunner นั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่เลยจ้าตัวนี้เป็น
ด้านท้ายเนาะ
คือไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากค่ะพี่เอาขาไฟท้าย
สวย
แชมป์เขาบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะใช่ค่ะพร้อมมากับกันชนหลังนะคะ
ดีไซน์คือดีอะ นะคะ
หรือกันชนท้ายนั่นเองเนาะ
ใช่แล้ว
เวลา คนจะนั่งด้านหลังนะคะ
ก็สามารถเหยียบขึ้นได้
ก็ ใช่สามารถเหยียบขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมาปีนมาไต่อะไรเงี้ยนะคะ
มาปีนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สามารถเหยียบขึ้นได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
พร้อมกับบันไดข้างด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า
นี่เลยสวยมากนะคะย้ำเลยว่าตัวนี้ชุดแต่งคือมาครบแล้วมาพร้อมกันศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
Toyota Vigo แบบนี้เลยนะคะ
จ้า
คือชุดแต่งคือเขาครบมากจริงๆนะคะนี่เลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเป็นระบบเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีภายในคอนโซลก็จะเป็นโทนสีเทาตัดกับสีครีมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้ทั้งคันนะคะมาพร้อมกระจกตัวพับปรับกระจกนะคะตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกซ้ายขวานะคะกระจกมองข้างเนาะนะคะย้ำเลยความสวยเนี่ยต้องยกให้รถของทางมารวยมอเตอร์กันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ศูนย์รวม รถยนต์มือสองระดับพรีเมียมนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะภายในห้องโดยสารนะคะขออภัยค่ะภายในห้องเครื่องเนาะก็จะต้องสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะเนาะทุกอย่างคือมาจากเดิมๆจากโรงงานแท้แน่นอนนะคะทุกอย่างคือเดิมมาก
ค่ะ จ้า ค่ะ
นะนี่เลย
น็อตฝากระโปรงคือไม่เคยแกะไม่เคยโดนประแจเลยนะคะพี่อ้อจ๋า
ใช่แล้วนะคะมาพร้อมระบบเบรก
ของเหลว
ABS ด้วย
เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า
คือซื้อรถกลับมารวยมอเตอร์เนี่ยคือบอกเลยว่าเหมือนออกรถจากมือหนึ่งป้ายแดงเพราะว่านับหนึ่งใหม่เลย
ถูกต้องค่ะ ใช่จ๋า
นะคะเราดูแลทุกอย่างเช็คทุกอย่างช่วงล่างน้ำมันเครื่องแอร์
ค่ะ
ยางนี่เราก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเนาะ
ค่ะระบบไฟนะคะตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว สวยงามมากนะคะใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีนะคะอย่าลืมมองหา TOYOTA VIGO CHAMP PRERUNNER นะคะโฉมปี 2012 คันนี้นะคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ
400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
400,000กว่าบาทใช่ค่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้นะสวยแท้แน่นอนนะคะอยากให้คุณลูกค้าได้เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปนะคะว่ารถคันนี้ขับดีแค่ไหนเอาไปกันเลยวันนี้นะคะน้องโบพาทัวร์นะคะ
ใช่จ้าเดี๋ยวโบพาทัวร์นะคะ
ไปกันเลยค่ะ
แอร์เย็นฉ่ำนะคะคุณลูกค้า
เย็นมากนะ
เดี๋ยวโบเปิดเครื่องเสียงก่อนนี่เครื่องเสียงติดเลยนะคะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะคุณลูกค้า
ใช่แล้ว
นี่เลยอันนี้ โบเบาก่อนนะ ว่าโบ test ว่ามันสามารถใช้ได้จริงใช่ค่ะ
ใช้งานได้นะคะ ซื้อรถกับเราเนี่ยใช้งานได้จริงทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ขับได้จริงนะคะเครื่องเสียงใช้ได้จริงทุกอย่างคือต้องใช้แบบจริงๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย สวยมากนิ่งมากนะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะคุณลูกค้า
จ้ะ
นี่เลยคือแบบขับเลี้ยว
นี่เลย
คือพร้อม perfect ทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้า พวงมาลัยคือแบบเบามากนะคะคุณลูกค้าจ๋า อยากรู้ว่าเบาไหมเบาจริงไหมนะคะสามารถมาทดลองขับทดลองขี่กับโบได้เลยที่มารวยมอเตอร์นะคะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ จ้า
หรือคุณลูกค้าท่านใดสามารถเข้าไปทดลองขับทดลองขี่ที่ตามสาขาก็ได้นะคะเรายินดีให้ขับฟรีเลยนะคะ
ใช่ เผื่อคุณลูกค้าแบบว่าอยู่ใกล้สาขาไหนเนาะก็สามารถเลือกใช้บริการกันได้เลยนะคะเรามีน้องๆทีมงานนะคะเอาไว้ดูแลคุณลูกค้าทุกสาขาเลยต้องบอกอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
น้องๆทีมงานของเราเนี่ยผ่านการคัดสรรมาอย่างดีนะคะเป็นมือ professional ทั้งนั้นเลยต้องบอกอย่างนี้นะ
ถูกต้องค่ะ จ๋าตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ นี่เลยสวยมากนะดีไซน์คือดีอ่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยฟังก์ชันทุกอย่างคือมาครบจริงๆค่ะคุณลูกค้าแอร์เย็นเครื่องเสียงดังพวงมาลัยแข็งเพราะแอร์เย็น
ค่ะ นี่เลย ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะไม่ควรพลาดนะรุ่นนี้เรามีด้วยกัน3สีเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีบอลเงินมีขาวแล้วก็มีดำ
มีดำค่ะ
นะคะคุณลูกค้าอยากได้สีไหน
จ้ะ
แนวไหนอยากได้แนวแต่งไม่แต่งอะไรยังไงมาคุยกันได้นะคะเราพร้อมจัดให้คุณลูกค้าได้ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ
ค่ะ ใช่จ้า
อยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาหาเรา2คนได้ที่เบอร์ 0931359567 นะคะเบอร์ของอ้อเองนะคะ
จ้าเบอร์ของโบนะคะ 280 5775 ค่ะ เบอร์เราทั้งสองคนนะคะ สามารถโทรได้ add ไลน์ได้จ้า
ใช่แล้วนะคะ เราสัญญาว่าเราจะหารถที่ใช่ในราคาที่เหมาะสมพร้อมเข้าถึงคุณลูกค้าทุกพื้นที่ยินดีให้บริการ เราสองคนต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ